อ่า การส่งนะครับ ราคาคุยกันได้ แต่ส่งส่งฟรีครับ ส่งฟรีบ่มีค่าบ่บ่คิดค่ารถ
อ่า ครับ
นะครับ เหมือนเดิมครับ แถมหัวอาหารตัวละถุง
อ่า
นะครับ แล้วก็ลอตเตอรี่ตัวละใบ
อ่า
นะครับ
นี่นะครับแถมลอตเตอรี่ลุ้นได้รวยอีกนะครับพี่น้องสื่อว่าอยู่นี่ได้เป็นเศรษฐีในวันหน้าครับผมนี่แหละอยากจะได้มาโหลดครับผมครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ
ครับ
Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมาเอาง้ออยู่ที่สุขสมจิตฟาร์มอีกแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีง้อมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมมาให้เลือกนี่หลายโตหลายคูเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอาสำหรับสุขสมจิตฟาร์มนี่ครับพิกัดเพิ่นกะอยู่ที่บ้านคึมซาดตำบลคึมซาดอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องเอาผู้ใดกำลังมองหางัวอ่าสวยๆงามๆราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละคุณภาพสมราคาแม่สดลูกสวยนี่แหละกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเลือกมาเบิ่งกันนะครับมีทั้งงัวแดงงัวขาวงัวเท่าโบดนะครับพี่น้องครับอาจจะมีวัวท้องด้วยนะครับเด้อนี่แหละลูกตัวเมียแดงๆสวยๆเอาราคาจะน่าสนหรือน่าต่อรองหรือไม่นะครับจะพามาเบิ่งกันมักจังเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเอาก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางทุนหนูกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดูนะครับจากสุขสมจิตฟาร์มคือเก่านะครับผมอ่าเมื่อนี้สิได้งัวแม่ลูกลูกแม่นะครับมาเจ็ดโคมนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งเทละโคมครับ
เทละโคมนะครับคุณหนูจะเริ่มจากโคมไหนก่อนครับ
ครับผม เริ่มจากโคมขาวก่อนครับ
เริ่มจากโคมสีขาวนะครับ
ครับ
มื้อนี้มีหมายเลขมีเบอร์มาให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับเนาะเป็นแม่ลูกโคมขาวเบิ้งแล้วเป็นว่าลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ ครับแม่นครับ
นี่หมายเลขหนึ่งเลยแหละครับโคมแรกเอาคู่นุตัวแม่นี่ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าลูกตัวเมียเด้อครับเด้อลูกใกล้จะซ้ำแม่แล้วครับอ่าอันนี้เป็นลูกโตหรือลูกหลอดครับคุณนุ
ลูกตัวเมีย อ่าลูกทับตัวครับ
ลูกผสมตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับก็จะพามาเบิ่งกันนะครับเนาะอ่าจักเดือนละครับลูกมันนะครับ
ลูกอายุหกเดือนครับ
ลูกอายุหกเดือนเขายังไม่ได้ทำนะครับพี่น้องครับแม่ผสม
แม่ทับแล้วนะครับ
แม่ผสมพอไหนไว้ครับ
อ่าผสมทับตัวพอเก้าเนี่ยแหละครับได้สามเดือนแล้ว
อ๋อผสมทับตัวพอเก้ากะพี่น้องจะได้เปรียบเทียบของมันกับว่าพอตัวนี้ทรงลูกกับแม่นี่มาจังไดนะครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ่งเอาตัวคู่ขาวนะครับเด้อนี่อยากจะได้นะครับเนาะเบิ่งเอาเอาคู่นี้คู่นุว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ อ่าแม่ลูกคู่นี้นะครับราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับแม่ผสมแล้วพอเก้านี่แหละนี่แหละการส่งลูกของแม่นี่ลำตัวยาวๆครับเอาเบิ้งชัดๆไปที่ละส่วนครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
เอาก่อนอื่นในฝากคุณนุนี่ไอช่องทางการติดต่อนะครับ
ครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้ เจ็ดห้าสาม สองหนึ่งห้าสี่ครับ ครับผม
อ่านี่นะครับพี่น้องครับเอาลูกไม่ได้พูดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งแม่ก็ได้ให้คู่นู้นอะไรลูกมากครับนี่แหละพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้ส่วนหนานะครับเนาะ อ่านี่เป็นอย่างไรหูสั้นๆนี่แหละครับอ่าขีบเล็บเป็นอย่างไรนะครับผมกะสิท้ายให้เห็นจุดสำคัญนะครับพี่น้องครับกะให้พี่ให้น้องมึงเอาเนาะกีบเล็บกีบแข้งกีบขานี่กะบ่มีปัญหาดอกครับนี่แหละต่อรองเอา ผู้ใดมักเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับสงสัยรายละเอียดตรงไหนโทรสอบถามครูนูได้ส่งมือใดนะครับพี่น้องครับใบหลอดจะได้ย่ามใดเอาไปพร้อมใดบ่นะครับนี่นมสีหัว อ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ครับเอาสอบถามแทนพี่แทนน้องนะครับตัวครูไอ้จังงัวเขาอยู่นี่การรับประกันนี่เป็นจังไดแน่ครับ
อ่ารับประกันอ่าขาทกขาถอนด้วยครับ อ่าดูกสุดนะครับอีหยังกระซังที่เป็นตำหนิภายนอกรับประกันทุกอย่างครับยกเว้น
อ่า
อ่าตำหนิภายในเฮาบ่สามารถรู้ได้
ครับการรับประกันตำหนิสากลทั่วไปเอาลูกท่านได้เห็นนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งลูกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่ได้เนื้อหนังมาหลายกว่าแม่เยอะนะครับพี่น้องครับนี่แหละการทรง
นะครับ ลูกสวยหนังหนาด้วยครับ
ลงลูกลูกนี่หนังหนาก็แม่หลายเลยครับพี่น้องครับอ่านี่แหละ เอาส่วนหน้าสวยๆนะครับใส่เมาให้เรียบร้อยแล้วเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่เห็นชัดไปการเดินการย่างก็ให้เห็นนี่แหละครับ นี่แหละจิ๋มส่วนท้ายเป็นยังไงครับเบิ่งเทียบใส่กันกับแม่นะครับเนาะ เอาแผ่นหลังจะได้พิจารณาง่ายๆครับพี่น้องครับ เอาไม่มีตำหนิคู่แรกผ่านไปครับวันนี้คู่ต่อไปหมายเลขสองครับคุณผู้ครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง
เอานี่แหละครับพี่น้องครับต่อไปก็จะมาดูคู่ที่สองหมายเลขสองนะครับพี่น้องครับพอมาหอดหมายเลขสองแดดกับบดจ้อยพี่น้องเอาจังใดก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อถ้าภาพว่าชัดจังใดก็ได้จังใดก็อยู่ใต้ฟ้าใต้ฝนเอาตามนี่แหละครับพี่น้อง เอาคู่นู้นครับคู่ที่สองนี่ลูกตัวเมียนี่เป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
อ่าเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ
ลูก เค เอฟสามหนึ่ง
ครับ
ตัวเมียอันนี้มีใบมีหลอดไห่บ่ครับ
แต่ใบหลอดบ่มีเด้ออันนี้ผู้ขายเพิ่นว่าเพิ่นทับเพิ่นทับหลอดเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่านี่นะครับนี่
แต่ใบใบหาย
ครับ เอาอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
อายุเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาสีอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปว่าแจ้งว่าแจ้งไปไหนนะครับเนาะต้องขออภัยจริงๆครับ อ่าวันนี้ตัวแม่มันล่ะครับอ่าเป็นไอ้สูงอยู่เท่าไหร่ครับคุณอุดวัฒน์ไปเนี่ย
อ่า เกือบเกือบร้อยสี่สิบครับประมาณร้อยสามแปด
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ
ครับ เป็นแม่ลูกแรก
อ่าเป็นวัวแม่ลูกแรกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ คู่นั่นนี่เพิ่นเปิดไว้หาสิบเจ็ดนะครับเด้อคู่ขาวมาเบิ้งอ่าคู่แม่แดงคู่สองนี่คู่นู้นเปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้
คมนี่กะเหมือนกันครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับบัดใดพี่น้องห้าหมื่นเจ็ดคือกันนะครับเนาะ
ครับผม ครับให้ให้เบิ้งตามเบอร์เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ตามเบอร์ได้พี่น้องเด้อนี่แหละตัวนี้เลี่ยมตัวนี่ครับพี่น้องเอากะเบิ้งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องนี่เห็นชัดปะนะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละครับคู่แม่ลูกคู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าตรงจิ้มนี่ที่ของลวดน้ำนิดนึงนะครับ
ของลวดหนาม
ของลวดน้ำตอนตอนมาเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเป็นแผนนี่
นะครับ แม่ครับใส่
ห้อยของลวดหนามด้วยพี่น้องเด้อ
ห้อยของลวดน้ำใส่ยาแล้วใส่ยาเมื่อกี้
ใส่ยาให้ด้วยเพราะว่าเป็นยังไปที่น้องนี่ขิงหัวมีแตลวดหนามครับพี่น้องครับ
ครับ นี่ของลวดน้ำ
นี่เนาะ
ครับ
เอาอยากจะได้แบบนี้หาหมื่นเจ็ดต่อร้องพูดคุยเอาครับพี่น้องครับ นี่เด้อ
เบิ่งอันแต่ว่าห้อยสะดือนี่สิเป็นห้อยอันไอ้คล้ายๆมันเป็นสันๆนะครับสะดือสะดือข้างล่าง
โอ้
นี่ครับแต่แต่บ่ได้เป็นแผลเด้อ
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับเอาแบบนี้ครับผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเด้อเห็นชัดหรือไม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ ครับดู
อ่านี่นะครับเด้อ นี่เอา คู่ที่สองนะครับพี่น้องครับหมายเลขสองนี่มีหมายเลขให้ครับพี่น้องครับ
ขาใหญ่เด้อครับลูกขาใหญ่เติบ
อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะอ่าวนให้เบิ้งนี่นะครับเด้อตอนอยู่กับแม่มันนี่ครับ
กับแม่
นี่แหละพี่น้องเอา ลมกับว่ายๆสงสัยฝนติดตกครับ
เออแดดแดดมาแล้วครับแดดเอาเพิ่งจะชัด
แดดมาแล้วครับพี่น้องชัยโยนะครับเนาะเอาสีจริงๆครับพี่น้องครับนี่แหละ
อ่าสีจริงมึงลูกครับนี่
นี่นะครับเด้อจะเน้นให้เบิ้งลูกนะครับเนาะพี่น้องนี่วันนี้แม่ลูกมาหลายได้แหละครับเอาแดดออกฟ้าไปคูต่อไปครับบัดนี้
นี่
เดี๋ยวมันจะบดก่อนนะครับเนาะ
ครับลำแข็งลำขาใหญ่
อ่าขาย
อะไรครับคมนี่เลยนี่
ต่อไปคมที่สามแดงดีเด้อพี่น้องเด้อเอา
คมที่สามครับ
แดงดีคู่แม่ลูกครบนี่คู่หนู อ่าลูกเช็คเดือนหรือคือแดงดีเถอะ
ลูกจะชนเดือนเหรอครับ
ลูกจะชนเดือนนะครับพี่น้องครับนี่แหละ
อันเพิ่นว่าเป็นลูกซีไว้มาจากคอกเดียวกันกับกับกับคมนั่นเด้อเพิ่นว่าลูกซีไว้แต่กับบ่มีใบคือเก่า
โอ้ ลูกซีไว้ ไม่มีตัวเลี้ยมตัวดีเด้อครับพี่น้องเด้อแม่เชื่องเชื่องนะครับพี่น้องครับลูกนี่ผมจะนำเสนอเลยนะครับพี่น้องครับลูกตัวนี้แดงดีทั้งตัวเลยแหละเป็นว่าลูกที่ใดครับ
ครับ ครับแม่น ลูกแรกเหมือนกันครับ
ลูกแรกเหมือนกันนะครับแม่สูงยุกะ
ร้อยสามสิบกว่าครับ
ร้อยสามสิบกว่าเด้อครับพี่น้องครับ
ร้อยสามสิบห้าบวก
น่าจะร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับเด้อพี่น้องในส่วนของแม่มันนี่เป็นงวที่อ่างใหญ่นะครับเนาะเอานี่แหละด้านข้าง
ครับ ครับเดี๋ยวสิไล่ลูกให้เบิ่งชัดๆเด้อ
เดี๋ยวสิไล่ลูกมาให้เบิ่งจะสัตว์พ่วงหางใหญ่เลยแหละครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้
นี่ครับ
ลูกแท้ว่าลูกแท้ได้ดึงออกจากนมเอาพี่น้องมึง
ลูกแท้ ครับ
นี่แหละอยากจะได้คู่แดงๆคู่นี้สวยเลยนะครับเด้อลูกพี่น้องเอา
ครับ
อยากจะได้มาเอาเลยนะครับพี่น้องหลังแตกว่าแตกก็เบิ้งเอาครับนี่ อ่าคู่นี้คู่สามคมสามนี่ครูโนวาไว้เท่าไหร่ครับ
ราคาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเหมือนกันครับ
ห้าหมื่นเจ็ดคือกันนะครับพี่น้องเด้อแม่เชื่องเชื่องนี่ครับพี่น้องครับ
ครับ ครับนี่ครับลูก
นี่ นี่นะครับเด้อ
ลูก
เอาให้มันกินนมพี่น้องอ่ะ
เบิ่งเรื่องเรื่องเบิ่งถ่ายเอาเนาะ
อ่ะเขากับเบิ้งเนื้อหนังนี่แหละ
ครับ
ขนาดว่าเดือนเดียวนะคุณหนูเนาะ
ครับ
เออ
เดือนเดียวกับขนาดนี้แล้วครับ
นี่นะครับมาเบิ้งตัวจริงเอาได้ผู้ใดมักนี่แหละแม่มันครับทรงหน้าครับพี่น้องครับ นี่เด้อ
บ่มีตำหนิเดี๋ยวสิจูงให้เบิ่งอีกเพราะว่าคันเบิ่งต้องอยากให้พี่น้องเบิ่งละเอียด
อ่าเอาให้เห็นชัดๆนะครับว่าง้วมีตำหนิมีขาถกขาถอนบ่ครับเดี๋ยวครูหนูเพิ่นจะ
จูงให้เบิ่ง
จูงให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเด้อพี่น้องครับ เอา ช่วงนี้ก็สงสัยจะเป็นฝนห้ำดอกม่วงพี่น้องกะสิมืดๆครึมๆไปธรรมดานะครับเนาะเออ
นะครับ
เอาเดินแม่เดินมานี่
เดิน
เราสิพาเบิ้งลูกพี่น้องให้แม่มันย่างกัน
นะครับเดิน
เอา ไปไหมลูก เออ อ่า
เสีย
นี่นะครับเด้อเอาเห็นแล้วล่ะพี่น้องโคมที่สามนะครับเด้ออยากจะได้
ครับรับประกันขาถกดูสุดเด้อครับบ่มี
อ่า
ไม่มีปัญหา
นี่ครับ
นะครับ
โคมนี่เบิ้งโดนๆเลยพี่น้องครับ
ครับเบิ้งเบิ้ง
ต่อไปคุณหนูจะแนะนำคู่ใดโคมไหนครับบัดนี้
อืมนะครับ
อ่านี่นะครับ
เอ้ยเอา ต้องใครทำเบิ้งอีกเนาะ
ครับจังขอยมาเบิ้งรายเรื่องอีกกัน
ต่อไปคมนี่ครับ
ต่อไปคู่แม่ลูกอีกคู่นะครับเป็นคู่ที่สี่นะครับเนาะ
คู่ที่คู่ที่สี่
อันนี้ลูก
นี่ครับ
แม่ตัวโบดนี่บ่ครับ
แม่นครับแม่โบดลูกโบดนี่ครับ
แม่โบดลูกอ่าโบดนะครับเด้อนี่แม่เฒ่าโบดลูกแดงโบดนี่แหละครับอ่านี่แหละเลี่ยมตัวตัวนี้น่าจะร้อยสี่สิบได้เด้อครับไทย
อ่าแม่นครับชนชนร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบชนแน่นอนนะครับพี่น้องครับเป็นลูกที่ได้ครับคู่โนตัวนี้
ครับ เป็นลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเอาไปเบิ้ง
ลูกสวยเด้อเบิ้งลูก
ตัวนี้ลูกสวยโบดดีนะครับพี่น้องครับนี่จะให้เบิ้งไก่ๆเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเอานะครับเนาะเห็นไหมครับพี่น้องครับเอา
ครับ
อยากจะได้ตัวใดอยากจะได้คู่ใดนะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาเด้อครับเด้อนี่แหละลูกพ่อได้ครับตัวนี้
อ่าลูกทับโตครับ ลูกพอเดือนร้อย
อันนี้ลูกอ่าผสม
ลูกทับโต
อ่าผสมโตนะครับเด้อจักเดือนละครับจังสิ
ครับ อ่าลูกสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่านะครับพี่น้องครับนี่แหละเป็นลูกตัวที่สองของแม่อันนี้แม่ยังไม่ทันผสมที่เนาะ
นี่ครับ อ่า เพื่อนว่าแม่นี่เป็นสัตว์เร็วผสมได้เดือนหนึ่งแหละครับ
ผสมในเดือนหนึ่งผสมหลอดหรือผสมโตครับ
ครับผม ผสมโตเหมือนเดิมครับ
ผสมโตเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าลำแข้งลำขาของแม่เป็นยังไงเบิ่งเอาครับ
ครับ
ผู้ใดมักง้อโบดนะครับเต้า
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิเอาส่วนท้ายครับอันนี้
ครับ
นี่ ก็อ่านี่แหละครับเห็นชัดว่าพี่น้องนี่พวงหางนะครับเด้อ นมซีหัวอยู่เด้อครับตัวแม่กระไดนี่แหละ ส่วนลูกเป็นอย่างไรนะครับ เอามาฟังราคากันเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับคุณหนู
แม่ลูกคู่นี้ราคา หกหมื่นสองพัน บาทครับ
หกหมื่นสองนะครับลูกตัวเมียนี่แหละครับผมเอาสีจริงๆอาจจะตัวเข้มก็ในกล้องนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่เด้อ อ่านี่แหละส่วนหน้าของ
แดดกำลังสิออก
แดดกำลังจะออกครับพี่น้องว่าเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องขณะถ่ายคลิปนี่เนาะ
เออครับ
นี่ขี้ฝามันหลายครับกะ
จริงๆว่าสีสีเด่นก็ตอนนี้เด้อ
สี อ่าผู้ใดอยากรู้ว่าเด่นประเด็นกับเบื้องตอนต้นคลิปนี่พี่น้องสีจริงๆมันอยู่ต้นคลิปนั่นแหละรีกับขึ้นไปเบื้องไม่ก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่แหละเอาอยากจะได้ตัวนี้คู่นี้ไม่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้ด้วยแม่ผสมแล้วนะครับเนาะ ต่อไปโคมที่ห้าโคมต่อไปเอา
ครับคมที่ห้าครับผม
โคมขาวด้วยครับพี่น้องครับ
อ่า
โคมขาวลูกแดง
ครับผม
นะครับอันนี้กับโอ้ลูกนี่หนังหนาด้วยครับตัวนี้พี่น้อง
ครับ เป็นแม่ลูกลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกแม่ทับอันดามันเหรอครับ
เอา โอ้ อันนี้มีใบมีหลอดไห่นะครับ
ครับผม
นี่เห็นหนังหนาๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็จะเป็นของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับเด้อ นี่แหละเอา วันที่กำหนดคลอดเนี่ยนี่นะครับเนาะคลอดวันที่ยี่สิบห้า คลอดวันที่สิบหกนะครับเนาะกันยาเด้อครับพี่น้องครับนี่คลอดสิบหกกันยาเด้อเพิ่นเขียนตัวหนังสือแดงๆนี่กะไล่เอาจักเดือนละครับพี่น้องครับ
สามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนกว่าเนื้อหนังหนาเด้อครับเด้อตัวนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยล่ะครับผมลูกตัวเมีย
ลูกซีวายศูนย์เก้าหก
ซี วาย แข้งขาคอขาดำส่วนหนาอันนี้เขาพระท่านได้เห็นนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่สามเดือนกว่าทรงแบบนี้แหละครับ
เขาว่ามี
เป็นลูกตัวที่ใดของแม่เพิ่นครับตัวนี้
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับ
บ่เกินสาม อ่านี่ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เลี่ยมตัวหลังตรงสี่เหลี่ยมเลยนะครับเด้อ อ่าเบื้องมุมกว้างๆครับนี่แหละวัวประมาณสามเดือนนิดๆนะครับพี่น้องครับนี่ ลูกตัวที่สองไม่เกินตัวที่สามแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับคุณ
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับแม่ค่อนข้างที่จะกระดูกใหญ่เป็นงัวที่อ่างใหญ่อยู่นะครับพี่น้องนี่ชอบแบบนี้นะครับเนาะ เอาตัวแม่นี่ท่านเอ้ยแม่ผสมนะครับแบบไหนเนาะเห็นใบผสม
ผสมแล้ว <laughs> ผสมอันดามัน
ผสมอันดามันตัวพี่น้องลืมแม่เห็นใบอยู่เมื่อกี้นี่ นี่แม่ผสมอันดามันไว้แล้วนะครับพี่น้องผสมวันที่ สองเดือนมกราหกห้านะครับกำหนดคลอดในนี่กะสิบสี่เดือนตุลาหกห้านะครับเด้อเอามาเบิ่งกันว่า คมนี่ลูกเนื้อหนังหนาๆแบบนี้นะครับเนาะนี่ครูนุปเปิดไว้เท่าไหร่ครับหมายเลขห้านี่
อ่าราคา หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หกหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครูนี่เอา
ครับผม
เห็นชัดไหมครับงัวด้านข้างเห็นชัดแล้วเอามาเบิ่งส่วนหน้าครับพี่น้องครับ งัวแม่ลูกขนาดแม่ลูกว่านี่ก็หูหูเฉียงเชื่องนะครับเด้อเชื่องทุกตัวเลยนะครับเนาะ
ครับเชื่องครับ
อ่าเดี๋ยวยางไปเบิ่งส่วนท้ายนะครับ นี่พ่วงหางบกเงาเด้อครับเด้อเบิ่งเอานี่เนาะ นี่แหละครับส่วนท้ายเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับอันนี้จิ้มดำๆนี่แหละ นี่ด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับเบิ่งเอาเนาะเหลือไปกะนมสีหัวอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเอามักแบบนี้ ใหญ่ๆมาเอาคู่นี่กับประกันตำหนิให้คือกันนะครับเนาะ
รับประกันตำหนิเหมือนเดิมครับ
ตำหนิขาทกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องครับการรับประกันของเพิ่นก็ได้เอามัก
ครับ
คู่ใดโคมใดนะครับผู้ใดพอเขามาเบิ่งอยู่หน้าคอกได้เขาเขามาเบิ่งนั่นพี่น้องเด้อนี่เนาะ แล้วก็ในส่วนงัวแบบนี้แม่ลูกแบบนี้ถ้าบ่เห็นชุดนี้นะครับพี่น้องครับก็โทรมาถามคุณนูได้ตลอดละเพิ่นมีแบบนี้มาให้อยู่ตลอดเด้อครับเด้ออ่าต่อไปครับคุณนูบัดนี้
ครับ ไอ้โคมที่หกครับ
โคมที่หกโคมนี่เป็นบอกอ่าเป็น แม่ดำนะครับพี่น้องครับลูกแดงๆตัว
แม่สวย
ตัวเมียตัวนี้แม่สวยนะครับโครงสร้างใหญ่พร้อมตัวใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องตัวนี้เอาดูด้านข้างด้านนี้เนาะ
นะครับ
นี่แหละผู้ใดมักดำๆออกสีบักตาลสุกขึ้นเพิ่นวานี่แหละครับพี่น้องตัวใหญ่แล้วก็ลูกแดงบดจัดมากเลยนะครับตัวนี้ตัวเมียนะครับเด้อ เอาคุณโนรายละเอียดตัวนี้เป็นง้อของลูกตัวไหนครับ
ครับผมแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
ครับ
อ่าเกือบเกือบร้อยห้าสิบผลละลูก ทับตัว อายุ ห้าจะหกเดือน
อ่า
นะครับ แม่ท้องว่าง
อ่า
นะครับผม
นี่นะครับเอาตัวลูกนี่ก็เป็นลูก จาก การผสมจริงนะครับพี่น้องครับหาถึงหกเดือนนะครับพี่น้องครับแม่นี่สูงใหญ่ร้อยสี่สิบห้าบวกแน่นอนนะครับพี่น้องครับ
ลูกประมาณตัวที่สองนะครับ
ลูกตัวที่สองเลยนะครับตัวนี้บดดีตัวไหนครับพี่น้องครับเอา ดูลูกก่อนตัวนี้แดงเข้มนะครับเด้อ สีจริงๆอยู่ที่ผมเห็นยุคข้างหน้าเนี่ยคือสีแดงเข้มนะครับพี่น้องครับแดงใหม่นะ
ครับแดงจัด ครับแดงจัด
อ่านี่แหละครับเขาก็ทำที่เห็นนี่แหละ
ครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวเบื้องส้นท้ายของแม่ครับแต่ว่าแม่ใหญ่แม่งามเลยแหละตัวนี้ผู้ใดมักสายนี่นะครับเนาะนี่แหละ นี่ เอาคู่นี่ครูโนวาไว้เท่าไหร่ครับ
อ่าโคมนี่ราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันบาทครับ
หกหมื่นแปดแม่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ลูกแดงดีติดโบทจัดๆนะครับเนาะนี่มาเบิ่งเอาพี่น้องครับ หกหมื่นแปดแม่ทองว่างเด้อพี่น้องตัวนี้เอา
ขอขอเสริมเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเดี๋ยวเพื่อลืม อ่า การส่งนะครับ ราคาคุยกันได้แต่ส่งส่งฟรีครับ ส่งฟรีบ่มีค่าบ่บ่คิดค่ารถ
อ่า ครับ
นะครับเหมือนเดิมครับ แถมหัวอาหารตัวละถุง
อ่า
นะครับแล้วก็ลอตเตอรี่ตัวละใบ
อ่า
นะครับ
นี่นะครับแถมลอตเตอรี่ลุ้นได้รวยอีกนะครับพี่น้องสื่อว่าอยู่นี่ได้เป็นเศรษฐีในวันหน้าครับผมนี่แหละอยากจะได้มาโหลดครับผมอ่ะพยายามไทยให้เบิ้งซาซ่านะครับเปรียบเทียบกันนี่แหละให้ลูกมาสีจัดได้แหละครับตัวนี้
ครับ ครับ
อ๋อ นี่แหละ เนื้อหนังเบิ้งไกลๆเอาครับพี่น้องครับตัวนี้สีแดงเข้มแดงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอยากจะได้แบบใดเมื่อเลือกครับอยู่ที่สุขสมจิตฟาร์มเนาะ อ่ะนี่นะครับต่อไปครับคุณโนบันนี่
คู่นี้
ครับ
ที่แรกว่าสิไว้เป็นตัวปิดท้ายคลิปนะครับของดีๆงามๆพอดี
โอ้
พอดีเอ่อ เอฟ ซี มาตาม อ่าเป็น เอฟ ซี
ครับ
อ่าคุณบุญชูนะครับ
ครับ
มามามาสบจังหวะพอดีก็เลยมาซื้อ ซื้อคมนี้ไปเมื่อกี้นะครับผม
ซื้อคณะนี่ก้อนท้ายคลิปเนี่ยนะครับเนาะ
ก่อนไทยคลิปครับ
คู่นี่ถือว่าเป็นที่เด็ดได้นะครับเด้อลูกดีแดง
ครับครูที่ขายแล้วแต่ว่าไทยพี่น้องเบิ่งแน่ว่าสุขสมจิตฟาร์ม
อ่า
ได้แบบนี้มาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
อยากจะได้งัวสวยๆงามๆแม่ไอ้ลูกสวยๆหนังหนาๆยุ่ยๆแบบนี้ทั้งสุขสมจิตฟาร์มนี่เพิ่นก็มีมาเรื่อยๆนะครับเด้อ
แบบนี้เลยครับมีมาเรื่อยๆ
ผู้ใดอยากจะได้ก้อนเขามาเบิ่งได้ทุกมือครับมาเบิ่งก้อนมีสิทธิ์ก้อนละในคอกในฟาร์มเพิ่นนี่เอา อ่าเป็นติขายไปแล้วขอรายละเอียดของงัวตัวนี้นะครับลูกพอได้จักเดือนแล้ว
อ่าเป็นลูก เค เอฟ หกแปด
ครับ
อายุหกเดือน
โอ้ครับ
นะครับหกเดือนกว่าหกเดือนเศษๆ
นี่นะครับเด้อ
แม่ทับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
นะครับกำลังจะพลาด ยังบ่พลาดรอบ
ครับ
นะครับ
แม่นี่ก็สี่ร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อส้นสูงนะครับเนาะ
แม่นครับ ลูกสวยเด้อ
ลูกสวยได้อล่ะตัวนี้
ลูกสวยมากแม่แม่ก็ถือว่าลูกลูกตัวที่สองถึงสาม
ครับ
นี่ครับแม่แม่กลางๆให้ลูกสวย
นี่แหละครับสีบดดำขาวๆแบบนี้แหละพี่น้องให้ลูกนี่
เชื่อง
เบิ้ง ขอบหูแล้วก็แดงดีได้อล่ะนี่แหละหัวเฉียงเฉียงทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้อง
สัง สังเกตว่าทางสุขสมจิตฟาร์มจะพยายามเอางัวที่เชื่องเลี้ยงง่าย
อ่า
มาให้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าที่เอาไปเลี้ยงแล้ว อ่าผู้บ่เคยเลี้ยงก็สิได้เลี้ยงง่ายๆเนาะ
อ่า ครับ
นะครับบ่บ่เชื่องบ่ดื้อ
ครับ
บ่บ่ดื้อเนาะ
อ่า
นะครับ
ผู้ใดเอางัวอยู่นี่ไปก็คือเลี้ยงได้แบบสบายใจเลยแหละพี่น้องครับบ่มีให้บ่มีเตะครับผมนี่แหละ
ครับสบายใจ ครับ พอเขาขัดเขาขัดมาแล้ว
เพราะว่าคัดแล้วขันงัวให้นี่สิบ่เอาเลยมันถอดพี่น้องครับนี่แหละมาไกลๆได้ครับผู้ใดมาใหม่ๆนี่ก็สามารถเข้ามาเลือกมาชมมาจับมาบายได้เลยแหละครับพี่น้อง
บ่เอาครับ
เอานี่แหละอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเอาเออเริ่มถามครูนี่ปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
อ่าคู่นี้ขายไปอ่าแปดหมื่นครับ
แปดหมื่นกับกลุ่มผลแล้วผู้เอาไปพี่น้อง
ขายไปแปดหมื่น
<laughs> มึงลูกมันได้เพียง
ครับตอนนั้นมีคนมาให้ลูกตาลูกหาหมื่นสามบ่ได้ขาย
อ่ะ ลูกมันก็สิละห้าหมื่นผลเลยพี่น้องตัวนี้ก็ได้
นะครับ
นี่ กตีซะนี่เอา
นะครับ
ตัวละเท่าไหร่เลือกเอาเพราะแม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้แล้วนะครับเด้อ อ่านี่แหละครับสำหรับสุขสมจิตฟาร์มมันนี่ก็มีมาให้พี่ให้น้องได้เรียกได้ชมบักหลายจริงๆแล้วงัวเพิ่นอยู่นี่นี่ในฟาร์มนี่หลายนะครับได้มาเลือกมาเบิ่งเอาอยากจะได้แบบโอ้เต็มนะครับ
ครับ ถึง ที่เห็นอาจจะได้มาใหม่แน่แล้วก็ล่อทรงแน่
ครับ
นะครับอันที่ว่าพร้อมจะขายออกอีหลีก็คือจะอยู่ตรงนี้
นี่ อ่าครับ
คือเขาเช็คตรวจสอบว่างัวนี่บ่ได้มีปัญหา
ครับ
พร้อมสิขายพร้อมสิส่งให้พี่น้องครับแต่ว่าผู้ในขออาจจะได้มาใหม่
อ่า อืม
เขาท่านได้เช็คละเอียดว่ามีตำหนิหม่องใดบ่
ครับ
อ่าเจ้าคดีได้บอกพี่น้องแล้วก็ถ้าหมูอ้วนๆนี่ก็คือล่อทรงอย่างเดียวเลยนี่ครับ
อ่าครับหมูอยู่คอกนี่เนาะ
ล่อทรงเป็นขอผักล่อทรง
อ่า
นะครับงัวจะหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆเด้อพี่น้อง นะครับ
ครับ
ถ้าว่ามื้อนี้ มื้อนี้มาเห็นตัวนี้มื้อมื้อหน้าอาจจะเห็นตัวอื่นไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าเจ้าของสิมาซบ
ครับ
อ่าจังหวะงัวแบบใดความคมใดถือใจบ่ให้มาเบิ่งอยู่ฟาร์ม
อ่า ครับ
นะครับ
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับสุขสมจิตฟาร์มมื้อนี้เพิ่นก็มีมาให้หลายคู่หลายคมเนาะถูกใจตัวใดก็ให้พี่ให้น้องนี่เลือกเอาตัดสินใจพิจารณาเอาแล้วก็ที่สำคัญอ่าพูดคุยกับทางครูนุอ่าให้ชัดเจนนะครับเนาะอ่านี่แหละครับเอาจากในคลิปนี้ก็ขอบคุณครูนุสุขสมจิตฟาร์มมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับได้ครับ สวัสดีครับ